สวัสดีมิตรรักทอมแอนด์เจอรี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครหนูกันนะครับเป็นตัวนี้ พอดีผมได้เหรียญทองมาผมก็จัดซะเลยนะ นี่นักสืบเจอรี่นะครับเคยเจออยู่ทีนึง ตัวนี้มันหายตัวได้นะฮะเคยเจออยู่ทีนึง4ตัวนะครับ ผมเจอ4ตัวเลยนะ หนูหายตัวนะครับ ก็ค่อนข้างรู้สึกว่า จับยากจับตัวยากเหมือนกันนะฮะเลยลองซื้อมาเล่นเลย แต่ ลงสนามจริงนะครับใน โหมดคลาสสิกนะฮะ ไป เจอแมวคาร์บอยด้วยนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมว่ามันค่อนข้างน่ารำคาญนะไอ้หนูตัวเนี้ย ไอ้หนูตัวนี้ค่อนข้างน่ารำคาญมีความน่ารำคาญพอสมควร ดูกันดีกว่าครับว่า เหรียญอยู่ประมาณ 3,000 นิดๆเองนะครับเหรียญทองซื้อได้ประมาณ 3,000 นิดๆก็ซื้อได้แล้วนะครับตัวนี้เป็นหนูราคาถูก ผมก็ไล่ๆซื้อไปก่อนซื้อไปเรื่อยๆนะฮะ มาให้ทุกคนดูก่อน ช่วงแวบ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไปครับ เก็บ EXP ก่อนเรา
The cat is on site.
โดนแย่งนะครับผม <laughs> เพื่อนกันไม่แย่งกันหรอกเก็บไม่ทัน เราเก็บไม่ทันนายเองแหละ
The cat is near me.
นี่เราได้แล้ว1อัน เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว หนีแบบ ลงดิ่งสู่ใต้ดินเลยนะครับเรา ยังไม่ได้สำรวจ
Invisible. Take care, everyone.
เหยียบเข้าให้แล้วยังไงล่ะ
Move out and grab the cheese.
สวยงามนะครับผมท่าแรกเป็นท่าซ่อนกายนะครับท่าที่2เป็นท่า ปาควันนะครับ
A teammate has
ไปเฮ้ย
A teammate has been tied to a rocket.
เพื่อนโดนแล้วครับทุกคน โอ้โห มันเข็นผมออกมานี่เลยนะฮะ เราอยู่ไกลเกินไปนะทุกคน แมวเฝ้าด้วยนะครับ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
มันไกลนะทางขึ้น
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เดี๋ยวเพื่อนไปโดนจับเดี๋ยวดูนะ
A teammate has been dispatched.
ท่าสองเป็นปาระเบิดควัน ท่าแรกเป็นท่าหายตัว แต่มันก็มีเวลานะครับ ก็ไม่ได้นานเลยขนาดนั้น นะครับ ก็จะเป็นรูปโลก เอ้ย โถ่เอ้ย ขอโทษนะเพื่อน อย่าว่ากันเลย ทำไมผมขึ้นไม่ได้วะเนี่ย อือหือ สุดขา ไปลากมันมานี่ ดันครับจังหวะนี้ เฮ้ย
Retreat! Save your strength!
เฝ้าครับ ไม่เป็นไรเราเอาตัวรอดได้นะครับ เรา แต่ต้องมีสมาธิกับเขานิดนึงนะฮะ เพราะ เราเจอแมวที่ค่อนข้าง โอเค ตอนนี้ชีสเพิ่งผลักไปได้2อันนะ ภารกิจของเรา ชีสที่3ไป
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
สวย ขอขึ้นตรงนี้ผมจะขึ้นเนี่ย โอเค ผมว่าผมเห็นอยู่แบบ แค่ทุกคนเอาตัวรอดได้เรา มันก็จะเล่นง่ายแล้วเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปทำภารกิจดันตอนนี้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ข้างล่าง2ตัว เขาน่าจะเอาตัวรอดกันได้นะฮะ
A teammate has been caught.
สวยแล้ว
A teammate has been tied to a rocket.
โอ้โห โดนจับทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ไปช่วยไม่ได้แล้ว เอา
A teammate has been tied to a rocket.
เอา เอาเว้ย เอา
A teammate has been rescued from a rocket. Help me! Help me, friend!
เฮ้ย โอ้โห ไม่จับตัวอื่น นั่น เราโชคร้ายนะครับ ไปโดนหมา
Help me! A teammate has been caught.
เมื่อกี้กระโดดไม่พ้นหัวหมา <laughs> หมามันเล่นเรา
A teammate has been tied to a rocket.
ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ
A teammate has been dispatched.
ลองพิจารณากันดูนะครับ เพราะว่าหนูมันก็จะมีบัตรการ์ดไว้ช่วยได้นะครับ ไปแล้วครับ <laughs> แพ้แล้วครับเกมนี้โอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ skill เขาก็มีหายตัวแล้วก็ระเบิดควันนะครับ ระเบิดควันแมวก็จะมองไม่เห็นแต่เรามองเห็นนะฮะ ตามนั้นแหละครับ แมวเก่ง <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ขอจบการรีวิวเจ้าหนู นักสืบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ใจร้อนรีบซื้อด้วย สวัสดีครับผม